สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Jason Monday แล้ววันนี้ผมจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Black Summer ต่อนะครับ ในตอนที่ 5 กับตอนที่ 6 ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 4 ก็ไปดูกันได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ ตอนที่ 5 ก็จะเริ่มในร้านอาหารนะครับ หลังจากที่ซันกับวิลเลียมกับคนในรถกระบะที่เหลือนะครับเข้ามาในร้านอาหารได้ พวกเขาก็ทะเลาะกันนะครับ วิลเลียมก็พูดไปว่าเนี่ยมึงเห็นไหมบาบาร่าที่ตายอยู่ข้างนอกอ่ะมันเป็นเพราะมึงไง พวกมึงขับรถไล่ล่ากูมันเลยเป็นเหตุให้ทำให้บาบาร่าตายไง แต่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะก็มาห้ามไม่ให้ทั้งสองคนทะเลาะกันนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าฟิลก็เดินเข้ามานะครับ และเขาก็บอกว่าเฮ้ยเพื่อนนายไม่ต้องไปโทษพวกนั้นหรอกพวกนั้นไม่เกี่ยวไอคนที่ขับรถชนพวกมึงอ่ะตอนนี้มันก็กลายเป็น zombies แล้วอยู่ข้างนอกแล้วไงมันก็ชดใช้กรรมไปแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เรียกวิลเลียมให้ไปคุยกัน2ต่อ2นะครับแล้วเขาก็พูดกับวิลเลียมว่าเนี่ยกูดูทรงแล้วอะมึงกับกูมันจะเป็นพี่ใหญ่ที่สุดของที่นี่เพราะฉะนั้นเราต้องคุมคนพวกนี้แล้วไปที่สนามกีฬาให้ได้แล้วเขาก็เริ่มคุยกันถึงแผนนะครับตัดภาพมาที่ซันนะครับคนสองคนจากรถกระบะก็มาแนะนำตัวให้เขารู้จักนะครับเขาบอกว่าทั้งสองคนก็เป็นแฟนกันนะครับผู้ชายชื่อแมนนี่ส่วนผู้หญิงชื่อคาเมนนะครับแล้วเขาก็เริ่มเล่าเรื่องทุกอย่างให้ซันฟังนะครับทั้งที่รู้ว่าเขาไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะครับ เขาก็เล่าประมาณว่าถึงแม้ว่าในร้านอาหารเนี่ยมันจะมีอาหารเยอะแยะและอยู่ได้เป็นเดือนนะครับพวกเขาก็เห็นกับตาแล้วว่ามันจะมีคลื่นสึนามินะครับที่ประกอบไปด้วย zombies ล้วนๆนะครับกำลังมุ่งหน้ามาที่เมืองของเขานะครับซึ่งมันจะมาเมื่อไหร่เราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องออกจากเมืองนี้ให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วแมนนี่กับคาเมนก็ยังบอกอีกครับว่าเขารู้จักที่ที่หนึ่งที่เต็มไปด้วยอาวุธซึ่งพวกเขาสามารถไปปล้นได้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นที่ที่เดียวกับที่สเปียร์สเคยบอกไว้ตอนต้นตอนที่1นั่นเองครับในขณะเดียวกันฟิลก็เดินออกมากับวิลเลียมนะครับแล้วเขาก็มาเล่าแผนให้ทุกคนฟังก็คือจะแบ่งกลุ่มกันเป็น2กับ3นะครับกลุ่มหนึ่งจะไปจัดการ zombies ตัวหนึ่งนะครับอีกกลุ่มก็ไปจัดการ zombies อีกตัวหนึ่งเพื่อเราจะได้ออกจากที่ร้านอาหารนี้นะครับหลังจากที่เขารีบอาวุธทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับเขาก็บอกให้ซันเนี่ยมาเคาะที่กระจกนะครับเพื่อเรียก zombies ให้มารวมกันเป็นกลุ่มนะครับและเขาจะได้โจมตีจากข้างหลังนะครับและหลังจากที่พวกเขาได้ออกไปสู้กับ zombies นะครับซันก็เห็นว่าสถานการณ์มันไม่ค่อยดีแล้วเขาจึงต้องรีบวิ่งไปเปิดประตูให้พวกนั้นเข้ามาได้ทันเวลานะครับหลังจากที่พวกเขาเข้ามาได้แล้วครับเขาก็มีปากเสียงกันครับว่าไอ้ฟิลอ่ะมันไม่ยอมไปโจมตี zombies พวกนั้นเพราะฟิลมันไม่อยากให้ zombies ขยะแขยงพวกนั้นมาโดนตัวเขาและเขาก็ยังบอกอีกว่ากูไม่ยอมเสี่ยงชีวิตตัวเองเพื่อช่วยพวกมึงหรอกและคาเมนก็ยังเสริมอีกว่าและใครแต่งตั้งให้พวกมึงสองคนอ่ะมาเป็นหัวหน้าที่คอยคุมทุกอย่างในที่นี้ทำให้ทุกคนมีปากเสียงทะเลาะกันยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับฟิลก็เลยต้องเข้ามาห้ามเหตุการณ์นะครับแล้วก็ชวนแมนนี่กับคาเมนไปคุยกัน3คนครับซึ่งหลังจากที่เขาคุยกันเสร็จนะครับเขาก็เรียกวิลเลียมไปคุยนะครับเรื่องแผนใหม่นะครับเขาก็ถามกับวิลเลียมว่าไอ้ zombies ข้างนอกอ่ะมันต้องการอะไรมันต้องการอาหารเพราะฉะนั้นเราก็เอาอาหารให้พวกมันกินเพื่อจะได้ล่อมันแล้วเราจะได้รอดกันซึ่งหมายความว่าคนหนึ่งคนจะต้องเสียสละให้คน4คนรอดนะครับซึ่งวิลเลียมรู้ทันทีเลยว่าคนนั้นคือซันนะครับเพราะซันเป็นจุดอ่อนพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แต่วิลเลียมก็ไม่ยอมนะครับเพราะเขารู้ว่าซันเป็นคนดีนะครับเขาช่วยวิลเลียมมาแล้วนะครับในตอนก่อนนะครับเมื่อ2คนมีความคิดไม่ตรงกันนะครับเขาก็เลยต้องตัดสินกันโดยใช้กำลังครับแต่วิลเลียมเป็นฝ่ายเสียเปรียบครับเพราะว่ามีแค่ซันคนเดียวครับแต่ว่าฟิลมีแมนนี่กับคาเมนอยู่ด้วยนะครับแต่ยังไม่ทันที่จะได้เริ่มต่อสู้กันนะครับซันก็เหลือบไปเห็นแผลที่แขนขวาของฟิลนะครับวิลเลียมก็ถามนะครับว่ามันคืออะไรมันอาจจะติดเชื้อก็ได้ แต่ฟิลก็บอกว่ามันไม่เกี่ยว มันเป็นแผลจากตอนที่เขาลงจากรถมาเมื่อกี้นี้ วิลเลียมก็ไม่เชื่อนะครับ เขาก็พูดต่อไปอีกว่า แล้วทำไมมึงไม่ออกเป็นตัวล่อให้เองล่ะทำให้แมนนี่ที่ดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ทนไม่ไหวนะครับเลยทุบไปที่หัวฟิลครับ แล้วคนที่เหลือก็รุมกระทืบฟิลจนฟิลนั้นสลบไปครับ แล้วหลังจากนั้นวิลเลียมก็ดึงตัวฟิลออกไปในร้านอาหารเพื่อเป็นเหยื่อล่อให้ zombies ต่อไปนั่นเองครับ ตัดภาพมาที่โรสนะครับ กลุ่มของโรส เปียสแล้วก็ชายแก่นะครับเดินมาเรื่อยๆจนมาถึงร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นร้านเดียวกันกับร้านที่วิลเลียมอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ เขาก็กำลังจะเดินเข้าไปในร้านอาหารเพื่อหาของกินนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มี zombies 2ตัวโผล่มาครับ เขาจึงจำเป็นต้องไปหลบอยู่หลังรถนะครับเพื่อดูเชิงก่อนนะครับ สเปียร์สก็บอกกับทุกคนว่าตอนนี้เขามีกระสุนอยู่แค่2นัด ซึ่งแปลว่าถ้าพลาดเราคือตาย ในขณะที่สเปียร์สกำลังจะออกไปยิง zombies นะครับ ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่วิลเลียมลากฟิลออกมาให้ zombies กินนะครับ และเมื่อสเปียร์สได้จังหวะก็เลยยิงไปที่หัวของบาบาร่าซึ่งเป็น zombies นะครับ แต่หนึ่งนัดที่เหลือนะครับสเปียร์สดันยิงพลาดนะครับทำให้คนที่เหลือในร้านอาหารนะครับต้องรีบวิ่งออกมากระทืบฟิลกับ zombies อีกตัวนึงจนตายไปนั่นเองครับ และหลังจากนั้นพวกเขาจึงรวมกลุ่มกันเพื่อไปหาอาวุธตามที่สเปียร์สแมนนี่กับคาร์เมนได้บอกนั่นเองครับ หลังจากที่พวกเขามาถึงจุดที่แมนนี่บอกไว้นะครับ เขาก็หยุดคุยกัน ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีแผนอะไรสักอย่างนะครับ หลังจากที่เขาคุยกันเสร็จเขาก็แบ่งกลุ่มกันครับ โดยที่สเปียร์ส ซัน วิลเลียมกับชายแก่นะครับไปทางหนึ่ง ส่วนโรส แมนนี่กับคาร์เมนไปอีกทางหนึ่งครับ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถูกทหาร2คนจับตาดูไว้อยู่นะครับ ซึ่งถ้าจำกันได้นะครับ ทหาร2คนนี้ก็คือคนเดียวกันกับที่จับสเปียร์สไว้ในตอนที่1นะครับ ทางด้านของโรสครับ คาร์เมนกับแมนนี่นะครับบอกให้คนคุมให้พวกเขาเข้าไปนะครับ ดูเหมือนกับว่าแมนนี่กับคาร์เมนนะครับเคยเป็นคนของที่นี่มาก่อน หลังจากที่เขาเข้ามาได้นะครับ คนคุมก็ตรวจร่างกายเพื่อหาอาวุธครับ และดูเหมือนกับว่าคนคุมจะชอบโรสเป็นพิเศษนะครับ เขาจ้องโรสไม่ยอมหยุดเลยครับ หลังจากนั้นเขาก็นำทางโรสมาที่ห้องห้องหนึ่งครับ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นห้องที่เต็มไปด้วยผู้หญิงเซ็กซี่สวยๆนะครับ เหมือนรอให้ผู้ชายมามีอะไรด้วยนะครับ และโรสก็ได้พบกับแลนซ์เพื่อนเก่าของเขาในห้องนี้ด้วยครับ หลังจากที่คนคุมส่งโรสไปที่ห้องห้องนั้นแล้วนะครับ เขาก็บอกแมนนี่กับคาร์เมนว่ามีคนต้องการจะพบเขาอยู่ เขาทั้งสองก็เลยบอกกับคนคุมไปว่าแต่เขาไปต่อเองให้เขากลับไปเถอะ แต่แทนที่สองคนนั้นเขาจะไปหาคนที่คนคุมบอกไว้นะครับ เขากลับเดินไปที่ประตูหลังครับเพื่อไปเปิดประตูให้กลุ่มของสเปียร์สเข้ามานะครับ และหลังจากนั้นเขาก็แยกย้ายกันไปครับ โดยที่คาร์เมนไปกับวิลเลียมนะครับ ส่วนแมนนี่ไปกับสเปียร์กับซันครับ ทางกลุ่มของสเปียร์ครับที่นำโดยแมนนี่ครับเขาก็นำทุกคนมาที่คลังเก็บอาวุธนะครับ เขาก็จัดการคนที่คุมห้องเก็บอาวุธนี้นะครับ และแมนนี่ก็หาวิธีไขประตูเข้าไปในห้องนั้นได้นะครับ หลังจากที่พวกเขาได้อาวุธมาพอสมควรแล้วนะครับ เขาก็บอกให้สเปียร์สไปตามหาโรสนะครับ ส่วนเขากับซันน่ะจะขนอาวุธผ่านทางช่องระบายอากาศนะครับไปที่ทางออกเอง แต่ภาพมาที่ฝั่งของวิลเลียมกับคาร์เมนครับ พวกเขาก็เดินลงมาที่ผับที่อยู่ใต้ดินนะครับ เขาก็เดินฝ่าผู้คนไปที่ห้องควบคุมไฟฟ้าครับ และแผนของพวกเขาก็คือให้วิลเลียมมาดับไฟครับเพื่อพวกเขาจะได้หนีได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับ แต่พอวิลเลียมดับไฟเสร็จเขาก็พบว่าคาร์เมนหายไปครับ วิลเลียมก็เลยจะออกไปดูข้างนอกครับ แต่เขาพบว่ามีคนจำนวนมากกำลังวิ่งหนีอะไรสักอย่างอยู่นะครับ เขาจะต้องวิ่งไปอีกทางนะครับเพื่อหาทางออกนะครับ แต่ภาพมาที่โรสครับหลังจากที่คนคุมไปส่งแมนนี่กับคาร์เมนแล้วนะครับ เขาก็กลับมาที่ห้องเพื่อมีอะไรกับโรสนะครับ แต่ยังไม่ทันที่ได้เริ่มสนุกกันนะครับ ไฟมันเกิดดับขึ้นมาก่อนครับ เขาจึงต้องออกไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ และหลังจากนั้นก็มีคนกลุ่มหนึ่งวิ่งตรงมาที่เขาครับ และหนึ่งในนั้นก็มี zombies ด้วยนะครับทำให้เขาโดนแดกตายไปนั่นเองครับโรสเมื่อได้จังหวะนะครับ เขาจึงพยุงแลนซ์ออกมานะครับ โดยที่ได้รับความช่วยเหลือจากชายแก่นะครับ ชายแก่เขาก็เอาอะไรมากั้นประตูไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คนที่เหลือออกมาครับ ส่วนทางด้านของสเปียร์สครับเขากำลังตามหาโรสอยู่ครับ แต่ในระหว่างที่เขาเดินอยู่นะครับ ไฟมันเกิดดับครับ เขาจึงจำเป็นที่จะต้องหาทางออกนะครับ เมื่อเขาออกไปได้นะครับ เขาก็หาอะไรมากั้นที่ประตูไว้นะครับ เพื่อไม่ให้คนที่เหลือออกมาได้นะครับ แล้วเขาก็วิ่งมาที่ปลายช่องระบายอากาศครับ เขาเห็นว่ากระเป๋าอาวุธมันถูกโยนออกมาแล้ว แต่ซันกับแมนนี่ยังไม่ออกมานะครับ ทางด้านของซันกับแมนนี่นะครับ ในขณะที่เขากำลังคลานอยู่ในช่องระบายอากาศนะครับ เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังวิ่งอยู่ข้างล่างเขานะครับ และหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นนะครับ แมนนี่ถูกลุกหลงเข้านะครับทำให้เขาตายและกลายเป็น zombies ครับแต่ก็ไล่ล่าซันในช่องระบายอากาศครับ ซันก็คลานสุดชีวิตครับจนมาถึงปลายของช่องระบายอากาศครับ และเมื่อสเปียร์สมาเห็นเขาเอาปืนยิงไปที่หัวของแมนนี่จนตายนะครับ แล้วก็ช่วยซันออกมาได้ทันเวลาครับ และทั้งสองก็วิ่งหนีออกไปด้วยกันครับ ส่วนต้นเหตุของความวุ่นวายทั้งหมดนะครับเกิดจากคาเมนครับ หลังจากที่เขาออกมาจากห้องควบคุมไฟฟ้านะครับ เขาก็เดินตรงไปยังผับใต้ดินนะครับ และเขาก็ไปเจอผู้ชายคนหนึ่งครับ และเมื่อไฟเกิดดับขึ้น เขาก็หยิบมีดที่เขาพกไว้ในกระเป๋ากางเกงนะครับ หยิบขึ้นมาแล้วก็แทงไปที่คอของผู้ชายคนนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าเขาสองคนจะเคยมีประเด็นอะไรกันมาก่อนนะครับทำให้ผู้ชายคนนั้นตายและกลายเป็น zombies นะครับ แล้วก็ไล่ล่าคนที่อยู่ในผับทั้งหมดนะครับ ซึ่งสิ่งที่คาเมนทำไปนะครับ มันไม่ใช่ส่วนหนึ่งของแผนของกลุ่มเขาเลยนะครับ สรุปก็คือคนที่รอดออกมาได้ก็มีสเปียร์ส ซัน โรส แลนซ์ แล้วก็ชายแก่นะครับ แมนนี่ตายนะครับ ส่วนคาเมนกับวิลเลียม หนังเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเขารอดหรือไม่รอด เอาจบดิ